มื้อนี้ครับเรามีอะไรอร่อยๆมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วครับวันนี้เดี๋ยวเรามาทำข้าวหน้าหมูนุ่มผัดน้ำจิ้มสุกี้ครับหน้าตาน่าทานทีเดียวเลยครับนำมาราดข้าวสวยร้อนๆแบบนี้ก็อร่อยไม่เบาเลยนะครับเคล็ดลับทำอย่างไรให้หมูออกมานุ่มๆน่าทานไม่ยุ่งยากครับเครื่องปรุงก็น้อยไปรับชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับครัวบ้านนอกคนบ้านๆครับวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาทำข้าวหน้าหมูนุ่มผัดน้ำจิ้มสุกี้ทานกันครับมาดูส่วนประกอบครับผมที่เราต้องเตรียมก็จะมีเนื้อหมูครับเนื้อหมูนี่เราก็หั่นให้เป็นชิ้นบางๆนะครับหรือว่าจะใช้เป็นเนื้อหมูที่เขาหั่นมาสำเร็จรูปแล้วก็ได้นะครับ ไข่ไก่ครับกระเทียมสับ น้ำจิ้มสุกี้แล้วก็ต้นหอมซอยครับ ก่อนอื่นก็มาหมักหมูกันก่อนเลยครับวันนี้เราใช้เนื้อหมูประมาณครึ่งกิโลกรัมครับ หมักด้วยผงปรุงรสประมาณครึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็นี่เลยครับเคล็ดลับที่ทำให้หมูนุ่มนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนอกจากไข่ครับใส่ไข่ลงไปประมาณสักสองฟองนะครับ วันนี้ได้เป็นไข่แฝดด้วยเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ขยำคลุกเคล้านานๆครับให้เข้าเนื้อนะครับยิ่งขยำนานเท่าไหร่ก็ยิ่งนุ่มนะครับผมอันนี้เป็นเคล็ดลับทำให้หมูนุ่มนะครับ หมักเอาไว้แบบนี้ประมาณอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะครับ รอหมูหมักนุ่มแล้วก็มาลงมือผัดกันเลยครับใส่น้ำมันพืชลงไปพอประมาณครับ ก่อนอื่นก็ใส่กระเทียมสับลงไปผัดให้หอมก่อนครับ คราวนี้ก็ใส่หมูหมักลงไปผัดได้เลยครับ ปรุงรสชาติสักหน่อยครับด้วยซีอิ๊วขาวครับไม่ต้องใส่มากเกินไปนะครับเอาแค่พอมีกลิ่นหอมนะครับเพราะว่าเราใส่ผงปรุงรสไปแล้วก็มีรสชาติเค็มอยู่แล้วแล้วก็จะใส่เป็นซอสสุกี้ด้วยก็มีรสชาติเค็มอยู่แล้วนะครับไม่ต้องใส่มากครับ ผัดเนื้อหมูสุกแล้วก็ใส่ไข่เพิ่มลงไปสองฟองครับ หรือว่าถ้าใครไม่ชอบไข่มากจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราใส่ผสมไปกับ ตอนที่หมักหมูไปแล้วนะครับสองฟองครับ แต่ผมว่าใส่เพิ่มลงไปอีกสองฟองก็กำลังพอดีครับ เพราะว่าผมชอบไข่เยอะๆด้วยครับผมอร่อยมันดีครับ ผัดไข่สุกแล้วก็ใส่น้ำจิ้มสุกี้ลงไปได้เลยครับ ใครชอบเข้มข้นก็สามารถใส่มากๆได้ตามความชอบเลยนะครับ ก็เป็นน้ำจิ้มสุกี้ทั่วไปนะครับ ที่เราทานกับหมูกระทะนั่นเองครับ เสร็จแล้วครับก็ปิดท้ายด้วยต้นหอมซอยนะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ครับผมโรยหน้าเพื่อความหอมและก็ความสวยงามน่าทานมากยิ่งขึ้นครับ สีสันสวยน่าทานมากๆเลยนะครับ หมูนี่สังเกตดูนะครับ เนื้อขาวนุ่มมากๆเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดไฟได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปตักราดข้าวกันเลยครับ ข้าวสวยร้อนๆครับ เพิ่งจะหุงเสร็จใหม่ๆเลยครับ เอาละครับ พร้อมทานแล้วนะครับ น่าทานมากๆเลยนะครับ สำหรับข้าวหน้าหมูนุ่ม ผัดน้ำจิ้มสุกี้ใส่ไข่ สีสวยหมูนุ่มๆนะครับผมสูตรนี้ลองไปทำทานกันได้นะครับ พร้อมเคล็ดลับหมูนุ่มๆทำง่ายๆด้วยนะครับ ที่เหลือนะครับเราก็เทใส่จานได้อีกหนึ่งจานโตๆเลยครับถ้าใครชอบแบบเข้มข้นก็สามารถเพิ่มซอสสุกี้ลงไปได้อีกครับผมก็จะน่าทานมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปทานข้าวหน้าหมูนุ่มผัดน้ำจิ้มสุกี้ก่อนนะครับ หวังว่าวันนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ โชคดีมีความสุขนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ